เพื่อนร่วมงานที่ยิ้มตลอดเวลา แม้ตอนเศร้าที่สุด ทุกออฟฟิศมักมีคนที่โดดเด่นในแบบของตัวเอง แต่คนที่ฉันจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ โดดเด่น เพราะเขาไม่เคยหยุดยิ้มเลย เขาเป็นคนสุภาพ พูดน้อย และยิ้มตลอดเวลา ไม่ว่าผลงานจะพลาด หรือโดนตำหนิแค่ไหน ริมฝีปากของเขาก็ยังโค้งขึ้นเสมอ แต่สิ่งที่ขัดกันคือ ในขณะที่ปากของเขายิ้ม ดวงตาของเขากลับว่างเปล่า เหมือนมองทะลุทุกอย่างผ่านผู้คน วันหนึ่ง เขาได้รับสายโทรศัพท์ สีหน้าของเขาไม่เปลี่ยน เขายิ้มเหมือนเดิม แต่มือของเขาสั่นจนวางโทรศัพท์ไม่ตรง วันนั้นฉันทำงานดึก ออฟฟิศเกือบมืด แต่ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง เหมือนมีคนกำลังคุย อย่างอ้อนวอน เสียงนั้นมาจากห้องน้ำที่ปิดใช้งานแล้ว ฉันค่อยๆเดินเข้าไป และได้ยินเสียงเขาชัดเจน เขาพูดว่า ผมยิ้มไว้แล้วนะ อย่าพาผมไปนะ ผมยิ้มแล้ว เห็นไหม น้ำเสียงของเขาไม่ได้สั่นเพราะกลัว แต่มันเหมือนเคยทำสิ่งนี้มานานแล้ว ฉันขมวดคิ้ว ค่อยๆชะเง้อดู ในกระจก มันก็มีแค่เขายืนอยู่คนเดียว แต่เขายังคุยอยู่ เหมือนมีใครอยู่ข้างๆ วันรุ่งขึ้น ฉันถามเขา เขายิ้ม ยิ้มแบบเดิม และพูดแผ่วๆว่า เมื่อก่อน ผมไม่เคยยิ้มเลยครับ แต่พอเขามาหา ผมต้องยิ้ม ไม่งั้น เขาจะพาผมไป หลังจากวันนั้น ฉันเริ่มรู้สึกว่าในออฟฟิศนี้มีบางอย่างมองเราอยู่ตลอดเวลา และบางคืน ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคย จากกระจกในห้องน้ำเช่นกัน